พระเจ้าพิมพิสาร คือกษัตริย์ผู้ทรงปกครองแคว้นมคธ หนึ่งในแคว้นที่ยิ่งใหญ่และมั่งคั่งที่สุดในชมพูทวีปยุคพุทธกาล มีราชธานีอยู่ที่กรุงราชคฤห์ พระองค์ไม่เพียงแต่เป็นผู้ปกครองที่เข้มแข็ง แต่ยังทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภกคนสำคัญที่สุดพระองค์หนึ่งของพระพุทธศาสนา ในช่วงแรกเริ่มของการเผยแผ่ศาสนา ความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้าพิมพิสารกับเจ้าชายสิทธัตถะ เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ก่อนที่พระพุทธองค์จะตรัสรู้ ครั้งหนึ่ง เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงผนวชใหม่ๆ และยังทรงบำเพ็ญเพียรอยู่ ได้ทรงโคจรบิณฑบาตมาถึงกรุงราชคฤห์ พระเจ้าพิมพิสารได้ทรงทอดพระเนตรเห็นพระรูปของพระองค์ งดงามน่าเลื่อมใสยิ่ง จึงทรงเสด็จเข้าไปตรัสถาม เมื่อทรงทราบว่าพระองค์เป็นเจ้าชายผู้สละราชสมบัติเพื่อแสวงหาโมกขธรรม ก็ทรงเสนอให้แบ่งราชสมบัติให้ปกครองด้วยกัน หรือให้ครองตำแหน่งจอมทัพแห่งแคว้นมคธ แต่เจ้าชายสิทธัตถะทรงปฏิเสธข้อเสนอเหล่านั้น และได้ให้คำมั่นสัญญาอันศักดิ์สิทธิ์แก่พระเจ้าพิมพิสารว่า ดูก่อนมหาบพิตร หากเมื่อใดหม่อมฉันได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว จะเสด็จกลับมาแสดงธรรมโปรดพระองค์เป็นพระองค์แรก หลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้และแสดงปฐมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแล้ว พระองค์ทรงระลึกถึงคำสัญญาที่ให้ไว้กับพระเจ้าพิมพิสาร จึงได้เสด็จพร้อมด้วยพระอรหันต์ 1,000 รูป มุ่งหน้าสู่กรุงราชคฤห์ เมื่อพระเจ้าพิมพิสารพร้อมด้วยข้าราชบริพารและพสกนิกร ได้เข้าเฝ้าและสดับธรรมเทศนา อนุปปิกถา และอริยสัจสี่จากพระพุทธองค์ ก็ทรงเกิดศรัทธาปสาทะอย่างแรงกล้า และบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน พร้อมทั้งประกาศตนเป็นอุบาสกผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต ด้วยความปีติยินดีและศรัทธาอันเปี่ยมล้น พระเจ้าพิมพิสารทรงเห็นว่า วัดนิโครธารามที่พระพุทธองค์ประทับอยู่นั้นค่อนข้างคับแคบ ไม่เหมาะแก่การอยู่รวมกันของหมู่สงฆ์จำนวนมาก จึงทรงพิจารณาหาที่เหมาะสม และทรงพบว่าสวนเวฬุวัน ซึ่งเป็นพระราชอุทยานของพระองค์นั้น มีความสงบ ร่มรื่น เหมาะแก่การเป็นที่ประทับและบำเพ็ญสมณธรรม จึงได้เสด็จนำคณะสงฆ์ไปยังเวฬุวัน แล้วทรงหลั่งทักษิโณทกลงสู่พระหัตถ์ของพระพุทธองค์ พร้อมกับประกาศถวายที่ดินและสิ่งปลูกสร้างทั้งหมด แด่พระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ การถวายวัดเวฬุวันมหาวิหารในครั้งนี้ ถือเป็นการถวายอารามแห่งแรกในพระพุทธศาสนา และเป็นจุดเริ่มต้นของการมีศาสนสถานที่เป็นหลักแหล่งสำหรับพระสงฆ์ทำให้พระพุทธศาสนามีรากฐานที่มั่นคงในการเผยแผ่คำสอนต่อไป การอุปถัมภ์และบทบาทสำคัญอื่นๆ ตลอดรัชสมัยของพระองค์ พระเจ้าพิมพิสารทรงเป็นอุปถัมภกที่ยิ่งใหญ่ต่อพระพุทธศาสนา ทรงถวายปัจจัยสี่ประดอบด้วย จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลาน เภสัช แก่พระภิกษุสงฆ์อย่างสม่ำเสมอ และทรงอำนวยความสะดวกต่างๆ ในการเผยแผ่พระธรรม พระองค์ทรงเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อฟังธรรมและปฏิบัติธรรมอยู่เสมอๆ แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาอันแนบแน่น และปัญญาที่ได้จากการศึกษาธรรม แม้จะทรงเป็นกษัตริย์ผู้มีบุญญาธิการและอุปถัมภ์พระศาสนา แต่บั้นปลายพระชนชีพของพระเจ้าพิมพิสาร กลับจบลงด้วยโศกนาฏกรรม พระองค์ทรงถูกเจ้าชายอชาตศัตรูพระโอรสของพระองค์เอง ซึ่งถูกพระเทวทัตผู้มีความริษยาในพระพุทธเจ้า ยุยงให้กระทำการรัฐประหาร และสำเร็จโทษโดยการจองจำพระบิดาไว้ในคุก และทรมานจนสวรรคตในที่สุด พระเจ้าพิมพิสารหลังจากสวรรคตแล้ว ได้ไปอุบัติ คือเกิดเป็นยักษ์นามว่า ชนวสภะในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา เหตุผลที่ทรงไปเกิดในชั้นจาตุมหาราชิกา ทั้งที่ทรงเป็นผู้บำเพ็ญบุญใหญ่ และบรรลุโสดาบันแล้ว เป็นเพราะว่าพระโสดาบันนั้นเป็นผู้ที่ไม่ตกต่ำสู่ทุคติภูมิ คือ นรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉานอย่างแน่นอน แต่ยังสามารถไปเกิดในสุคติภูมิ ซึ่งรวมถึงสวรรค์ชั้นต่างๆได้ การที่ทรงไปเกิดเป็นยักษ์ คือซึ่งเป็นเทวดาประเภทหนึ่ง ในชั้นจาตุมหาราชิกา ก็จัดอยู่ในสุคติภูมิเช่นกัน และเป็นไปตามกรรมที่ทรงสั่งสมมาครับ แม้จะทรงเป็นพระโสดาบันแล้ว แต่กรรมเก่าบางอย่างก็อาจยังส่งผลให้ไปเกิดในภพภูมิที่อาจดูแปลกตาสำหรับเทวดาทั่วไป อย่างไรก็ตาม การเป็นพระโสดาบันรับประกันว่าจะไม่ไปเกิดในภพภูมิที่เลวร้ายอย่างแน่นอน และจะบรรลุอรหันต์ในที่สุดไม่เกิน7 ชาติ ตามคัมภีร์พระไตรปิฎก โดยเฉพาะในชนวสภสูตร ซึ่งอยู่ในทีฆนิกาย มหาวรรค สุตตันตปิฎก ได้กล่าวถึงเรื่องราวที่ชนวสภยักษ์ได้มาปรากฏตัวต่อหน้าพระพุทธเจ้าและพระอานนท์ และได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ รวมถึงการที่เทวดาจำนวนมากได้มาเกิดใหม่ในสวรรค์ เพราะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ชนวสภะมีความหมายว่าผู้เจริญที่สุดในหมู่ชน หรือผู้เป็นใหญ่ในหมู่ชน ชื่อนี้สะท้อนถึงบุญบารมีที่พระเจ้าพิมพิสารได้สั่งสมมาในสมัยที่เป็นมนุษย์ โดยเฉพาะการเป็นอัครศาสนูปถัมภกที่ยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนา แม้จะไปเกิดเป็นยักษ์ แต่ก็เป็นยักษ์ที่มีวรรณะคือผิวพรรณและยศที่ผุดผ่อง และยังคงมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอยู่ ถึงแม้พระชนชีพของพระเจ้าพิมพิสารจะจบลงอย่างน่าเศร้า แต่คุณูปการที่พระองค์ทรงกระทำต่อพระพุทธศาสนานั้น ยิ่งใหญ่และเป็นที่ประจักษ์ การเป็นอัครศาสนูปถัมภกผู้ถวายวัดแห่งแรก และเป็นแบบอย่างแห่งความศรัทธานั้นทำให้พระนามของพระเจ้าพิมพิสารยังคงสถิตอยู่ในประวัติศาสตร์ และหัวใจของพุทธศาสนิกชนมาจนถึงทุกวันนี้
ขอบคุณมากที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับเนื้อหาดีๆแบบนี้อีกในครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ